ลูกค้ารุมซื้อเลย จอดปุ๊บมารุมกันปั๊บเลยจ้า มะละกอ แตงกวา ฟักแฟงแตงกวามีครบเลย วันนี้ดีจังเลย เลือกซื้อกับข้าวกันได้ตามสะดวกสบายเลยจ้าวันนี้ นี่ฝั่งนี้ของชอบพี่แอม สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคน มีครบจ้ะ เลือกมีบวบมีมะเขือยาว ผักก็มีครบแมงลุงแมงลักกะเพรา ต้นหอมผักชี มีบวบมีมะเขือยาว ผักก็มีครบแมงลุงแมงลักกะเพรา ต้นหอมผักชี เอ้ย มะเขือเทศก็สวยงามเลยจ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคน นี่ น้องๆเราเหมาผักเยอะเลยจ้า โอเคจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลูกค้ารุมซื้อเลย จอดปุ๊บมารุมกันปั๊บเลยจ้า โอเคจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอเคจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มะละกอ แตงกวา ฟักแฟงแตงกวามีครบเลย นี่ น้องๆเราเหมาผักเยอะเลยจ้า นี่ โอเคจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลูกค้ารุมซื้อเลย จอดปุ๊บมารุมกันปั๊บเลยจ้า ได้ ตามสบายเลย หน่อไม้เป็นถุงๆก็มีน้ำยะนางก็มีนะเพื่อนๆ มะละกอ แตงกวา ฟักแฟงแตงกวามีครบเลย นี่ น้องๆเราเหมาผักเยอะเลยจ้า ครบจ้ะ อาหารสดก็มีปลา มีหมู มีไก่ มีครบหมดเลย ถูกใจพี่แอมมากเลยจ้า สดผักสดมีครบเลย เหมือนตลาดสดเคลื่อนที่เลยจ้า นี่ฝั่งนี้ของชอบพี่แอม โอเคจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สดผักสดมีครบเลย เหมือนตลาดสดเคลื่อนที่เลยจ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคน สดผักสดมีครบเลย เหมือนตลาดสดเคลื่อนที่เลยจ้า มะละกอ แตงกวา ฟักแฟงแตงกวามีครบเลย มีรถกับข้าวมาถึงที่เลยจ้า เลือกซื้อกับข้าวได้เลย อาหาร นี่ฝั่งนี้ของชอบพี่แอม เอ้ย มะเขือเทศก็สวยงามเลยจ้า วันนี้ดีจังเลย เลือกซื้อกับข้าวกันได้ตามสะดวกสบายเลยจ้าวันนี้ วันนี้ดีจังเลย เลือกซื้อกับข้าวกันได้ตามสะดวกสบายเลยจ้าวันนี้ได้ ตามสบายเลย หน่อไม้เป็นถุงๆก็มีน้ำยะนางก็มีนะเพื่อนๆ มีรถกับข้าวมาถึงที่เลยจ้า เลือกซื้อกับข้าวได้เลย อาหาร นี่ฝั่งนี้ของชอบพี่แอม นี่ฝั่งนี้ของชอบพี่แอม สดผักสดมีครบเลย เหมือนตลาดสดเคลื่อนที่เลยจ้า นี่ นี่ น้องๆเราเหมาผักเยอะเลยจ้า นี่มีบวบมีมะเขือยาว ผักก็มีครบแมงลุงแมงลักกะเพรา ต้นหอมผักชี สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคน นี่ฝั่งนี้ของชอบพี่แอม เอ้ย มะเขือเทศก็สวยงามเลยจ้า ครบจ้ะ อาหารสดก็มีปลา มีหมู มีไก่ มีครบหมดเลย ถูกใจพี่แอมมากเลยจ้า ลูกค้ารุมซื้อเลย จอดปุ๊บมารุมกันปั๊บเลยจ้า นี่มีบวบมีมะเขือยาว ผักก็มีครบแมงลุงแมงลักกะเพรา ต้นหอมผักชี ลูกค้ารุมซื้อเลย จอดปุ๊บมารุมกันปั๊บเลยจ้า นี่ ครบจ้ะ อาหารสดก็มีปลา มีหมู มีไก่ มีครบหมดเลย ถูกใจพี่แอมมากเลยจ้า มะละกอ แตงกวา ฟักแฟงแตงกวามีครบเลย มะเขือเทศก็สวยงามเลยจ้า นี่ น้องๆเราเหมาผักเยอะเลยจ้า ลูกค้ารุมซื้อเลย จอดปุ๊บมารุมกันปั๊บเลยจ้า มะละกอ แตงกวา ฟักแฟงแตงกวามีครบเลย นี่ น้องๆเราเหมาผักเยอะเลยจ้า นี่ฝั่งนี้ของชอบพี่แอมได้ ตามสบายเลย หน่อไม้เป็นถุงๆก็มีน้ำยะนางก็มีนะเพื่อนๆ นี่ ลูกค้ารุมซื้อเลย จอดปุ๊บมารุมกันปั๊บเลยจ้า เอ้ย มะเขือเทศก็สวยงามเลยจ้า ครบจ้ะ อาหารสดก็มีปลา มีหมู มีไก่ มีครบหมดเลย ถูกใจพี่แอมมากเลยจ้า โอเคจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่ น้องๆเราเหมาผักเยอะเลยจ้า นี่ ได้ ตามสบายเลย หน่อไม้เป็นถุงๆก็มีน้ำยะนางก็มีนะเพื่อนๆ